ตอนนี้เราอยู่ที่สถานที่อบรมชิปปิ้งแห่งหนึ่ง ที่เขามีกระแสในโลกโซเชียลแฮชแท็กเต็มไปหมด และล่าสุดแฮชแท็กของเขาใช้คำว่า อบรมชิปปิ้งให้ดีต้องมีพี่ฟ้า วันนี้เรามาฟังคำตอบกันนะคะ ว่าทำไมเขาถึงแฮชแท็กแบบนั้น เริ่มที่คำถามแรกกันเลยนะคะ คุณฟ้าคำถามที่เราอยากจะสอบถามคือ พอจะให้คำนิยามที่บ่งบอกถึงการอบรมชิปปิ้งของคุณได้ไหมคะ ยินดีค่ะ ขอบคุณนะคะ คำนิยามใช่ไหมคะที่บ่งบอกการอบรมชิปปิ้งกับฟ้าได้ดีที่สุด ใช้มาหลายๆรุ่นแล้วนะคะ ก็ไม่ยุบหัวข้อ ไม่รวมวิชา ไม่ตัดเวลา หรืออีกนัยหนึ่งนะคะ บ้าพลัง เน้นคุณภาพ สอบต้องผ่าน มันชัดเจนในแต่ละหัวข้อเลยนะคะ และถึงเวลาที่จริงจัง เราก็จริงจังค่ะ ดังนั้นถ้าใครยังไม่รู้ ถ้าใครอยากจะเดินเข้ามาหาเรา คุณไม่ต้องพบกับความเสี่ยงอย่างแน่นอน อบรมชิปปิ้ง ตัวแทนออกของ เพื่อสอบและขึ้นทะเบียนกับกรมศุลกากรค่ะ